ได้นะคะ
เฮ้ย ผ่านตู้กดไงวะ
ลูกค้ารับอะไรดีคะสวัสดีค่ะ
ครับ กดกดไม่เป็นฮะ
ได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวกดลูกค้ากดให้น้องกดก็ได้ค่ะ
กดกด อ่ะ มาวินกดให้เตี่ยกดไง
ค่ะ ใช่ค่ะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ค่ะ
เออเป็นภาษาไทย
ทานนี่กลับบ้านคะ
กลับเอาเอาทานไหนกลับบ้านอ่า
กลับบ้านได้ค่ะลูกค้ารับเป็นอะไรดีคะ เป็นเบอร์เกอร์เป็นไก่ทอดหรือว่าเป็นข้าวดีคะหรือเป็นขนมหวานคะ
เนี่ย ก็มีพนักงานน้องพนักงานอธิบายให้ฟังนะครับ ผมก็กดไม่เป็น
ค่ะเบอร์เกอร์ลูกค้ารับเป็นตัวไหนดีคะ
นี่ฮะ ตัวไหน
เอาเป็นเซตไหมคะหรือว่าจะเป็นเอ่อเป็นน้ำอย่างเดียวคะ ลูกค้าได้ค่ะจะเอาให้นะคะ
อันนี้เอาเอาอะไรอ่ะอันนี้เหรอ ชุดอิ่มอร่อย อ่า ชุดไหน
อืม
อันไหน
ใช้ปกตินะคะ
ไซส์ L อ่ะ เป็นไฟขนาดใหญ่อ่ะ
เอารับเป็นไหนดีคะเอารับเป็นไฟ
เมื่อกี้น้องน้องกดไปแล้ว
กดเจอได้เลยค่ะลูกค้าได้เลยค่ะน้ำรับเป็นน้ำอะไรดีคะสามารถเลือกขึ้นได้อีกนะคะมีหลายเมนู
อ๋ออันนี้มันเลื่อนขึ้นได้
ใช่ค่ะอันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเมนูจนถึงเอ่อชามะนาวจะเป็นฟรีค่ะลูกค้าแต่ถ้าเราใส่ลาเต้ลงไปค่ะจะมีการเพิ่ม add-on เข้าไปค่ะลูกค้าเพิ่มเงิน
อ๋อ
ใช่ ค่ะรับเป็นโค้กนะคะได้เลยค่ะ
ไอ้ โคก
กดเพิ่มในการสั่งซื้อได้เลยค่ะ
เพิ่มน้ำหนัก
รับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อะไรอะไร
รายการเดียวนะคะรับไก่รับ cheese stick เพิ่มไหมคะ
เอาไก่ไหมลูก
โอเคยังไม่รับค่ะ
แต่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เอาปะไอ้อะไร
chicken bite
chicken bite เอาปะ
รับไหมคะ
เอาไหม เอาเอา
ได้ค่ะยังไม่รับสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ไม่ เหรอ ได้เราได้อะไรไปเมื่อกี้
เดี๋ยวลูกค้ากดดูคำสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยค่ะปุ่มสีเหลืองใช่
อ่ะดูดิว่าอิ่มเปล่าเดี๋ยวกลับมาซื้ออีกนะ
อ่าอันนี้รับเพิ่มไหมคะ
อันไหนเพิ่มไหมลูกมาวิน
รับอะไรเพิ่มไหมมีพายข้าวโพด cheese stick เรา chicken bite cheese stick ค่ะ พายอาราโมดลูกค้ารับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อันนี้ไหม
chicken bite รับเพิ่มไหมคะ
กินไหม อ่าเอาไป
อ่าถ้ารับเพิ่มกดได้เลยค่ะลูกค้า รับเพิ่มเพิ่มในการสั่งซื้อได้เลยค่ะกดเพิ่ม
โอ้ย มันก็ไม่ยากนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะแต่ว่าบางคนก็จะไม่เคยใช้ก็คิดว่ามันจะยากอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเพิ่มการสั่งซื้อกดปุ่มสีเหลืองค่ะ
อ๋อ ครับ
ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ
อื ม
ลูกค้าต้องการจะบริจาคผ่านผู้ป่วยเด็กไหมคะเด็กที่เป็นมะเร็งอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่บริจาคก็กดไม่ใช่วันนี้ได้นะคะอันนี้ไม่บังคับ
อ่ะบริจาคไหมมาวินอ่ะอ่ามีจิตศรัทธาด้วยมาวินอ่ะไป
บริจาคก็ได้ อาจิตศรัทธาขอบคุณค่ะ ได้ค่ะอ่าของลูกค้าจะมีสองรายการนะคะจะเป็นชุดแม็กฟิชนะคะก็คือจะเป็นตัวปลาแล้วก็มีข้าวอ่ามีเฟรนช์ฟรายนะคะแล้วก็น้ำปลาน้ำสไปซ์หนึ่งแก้วนะคะอันนี้จะเป็นโค้กนะคะลูกค้าลูกค้ายี่สิบสองร้อย
<laughs> ครับ
chicken bite หนึ่งนะคะลูกค้าแล้วก็จะเป็นบริจาคให้มูลนิธินะคะ
ครับ
นี่กดการสั่งซื้อสำเร็จสมบูรณ์ค่ะลูกค้า
ครับ
ชำระเป็นเงินสดหรือว่าสแกนไหมคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตออกทางนี้ค่ะแล้วก็เข้าประตู
แต่เงินเงินสดก็ได้ฮะแต่
เดี๋ยวพี่ออกทางนี้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายประตูถัดไป
อันนี้ถามแบบมีบัตรอะไรวะ
พี่ออกประตูนี้ค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายประตูถัดไป
น้องก็มีบัตรนี่อะไรอ่ะบัตรนี่คืออะไร
อ่าเป็นบัตรส่วนลดใช่ ใช่ไหมคะได้เลยค่ะ
ครับ
ชำ ชำระที่นี่ค่ะ
ครับชำระ
เอ๊ะจะจะต้องเปิดบัตรก่อนอันนี้ต้องเปิดบัตรก่อนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะ
อ๋อ
จากนั้นชำระที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะลูกค้า
ได้ชำระเคาน์เตอร์ลูกมาวิน กด กด กด
กดชำระเคาน์เตอร์ใช่ค่ะ
อ่า
รับใบเสร็จนี้มาได้เลยค่ะ
อ่า ไป ได้แล้ว จุ๊บจุ๊บ